นิกกี้ซื้อกระเป๋าให้ก้อย แฟนๆร้องอุ๊ย โมเมนต์รูปคู่ดีต่อใจ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เชื่อว่าหลายคนอยากให้กลับมา return กันมากๆสำหรับคู่ของหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรกับสาวคนเก่งอย่างก้อยอรัชพร หลังจากที่ทั้งคู่เลิกรากันไป แต่ก็ยังมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน โดยล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆฟินกันอีกแล้ว กับภาพคู่ของนิกกี้ก้อย ที่เป็นทางด้านของนิกกี้ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งดูเหมือนว่านิกกี้จะซื้อกระเป๋าให้ก้อยเป็นการตอบแทน พร้อมเขียนข้อความขอบคุณก้อยเอาไว้ว่าตอบแทนที่เลี้ยงไนล่าเป็นอย่างดี พาไปอาบน้ำ ตัดขน มาหาหมอ เดินเล่น ขอบคุณนะจ๊ะก้อย แล้วก็ขอบคุณ at magnifitth brandname นะครับ สำหรับกระเป๋าราคาดีๆ แล้วก็ดูแลดีมากๆ ขอบคุณนะครับ และภาพนี้ก้อยอรัชพรก็เข้ามาคอมเมนต์จิ้นอีกว่า หัวจิปวด ฮ่าฮ่าฮ่า ไปดูคลิปกันค่ะทุกคน หนุกหนาน รวมถึงแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย เช่น น่ารัก กลับมาได้แล้วครับ อุ๊ย เสียงพี่หนุ่มกรรชัย น่ารักมาก น่ารัก ขอให้ทั้งสองเป็นคนที่คอยหวังดี ใส่ใจห่วงใยกัน ทั้งในยามทุกข์และยามสุข ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพในรูปแบบไหนเสมอ และตลอดไป เลิฟคู่นี้จริง ก็ว่าเหมาะสมสุดแล้วนะคะ กลับมาได้หรือเปล่า ไนล่ามีความสุขที่สุด ยิ้มไม่หุบเลยไอ้อ้วน ทำไมเรายิ้ม ครอบครัวสุขสันต์ กลับมาคบกันได้มุ้ย น่ารัก กลับมาได้แล้วครับ ทำคอนเทนต์พาพี่ก้อยไปเดทหน่อยค่ะพี่ แอดนิกกี้ณฉัตร ฟิน